สวัสดีค่ะพี่น้อง monni channel จ้า วันนี้มนจะพามาดู ลูกสาลี่ ดกนะ ดกไหม ดกมากเลยหมักสาลี่บ้านเฮานะจ้า ลูกแพรที่นี่เขาจะเรียกลูกแพรจ้ะ ยังเปรี้ยวอยู่ ดกไหมคะ ดกมากเลย มีหลายต้นนู่นน่ะต้นหนึ่งต้นนี้ดกมากเลย ลูกสาลี่ สาลี่หรือว่าลูกแพรจ้ะลูกแพร อีกสักพักก็จะได้ที่แล้วแหละ ดกมากเลย ดก เนี่ยจ้ะ ดกมากเลย อีกต้นหนึ่งก็อยู่นี่ค่ะ นี่ก็ดก เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วมนจะพามาเก็บนะคะ ดกมากเลย สาลี่ เห็นไหมคะนี่ลูกสาลี่ทั้งนั้นนะคะ เนี่ย นะคะ นี่ค่ะ ลูกสาลี่ เต็มเลย ดกไหมคะ สาลี่ฟินแลนด์จ้าสาลี่หรือว่าลูกแพรนะคะ